สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเดินสายไฟภายในบ้านและอาคารนะครับ กับอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ ก็จะมีท่อ พี วี ซี ขนาด สาม หุน สี่ หุน หก หุนด้วยกันนะครับ สายไฟก็จะมี ที เอช ดับเบิลยู เอ เบอร์ ยี่สิบห้า เมนภายนอก แล้วก็จะมีพวกคอนเดนเซอร์ พี วี ซี ขนาด สาม หุน สี่ หุน ก้ามปู นะครับบล็อก ขนาด สี่คูณสี่ ท่ออ่อน พี วี ซี สาม หุน สี่ หุนเหมือนกันนะครับ สายไฟนะครับเป็นภายในเราก็จะใช้ ที เอช ดับเบิลยู เบอร์ สี่ จากงานคลิปที่แล้วที่เราทำการฝังท่อฝังบล็อกในระบบภายในบ้านนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเก็บรายละเอียดนะครับ โดยการฉาบ ปูนปิดบล็อกปิดท่อที่เราทำการฝังลงไป แต่ละจุดนะครับตามแบบหรือว่าเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการเดินสายไฟภายในบ้านและอาคารนะครับ เราก็จะเริ่มจากสายเมนภายในกันก่อนเลยนะครับ ก็จะใช้สาย ที เอช ดับเบิลยู เบอร์ สี่ แล้วก็จะแยกออกเป็นสีนะครับ เป็นโค้ดเป็นสัญลักษณ์ของสี
เราก็จะ เริ่มสอดสายเมนภายใน็กันครับ
ก แอร์ก็จะมีประมาณ ห้า ตัวน้ำอุ่นอีก สอง เราก็จะใช้เป็นสีดำนะครับ
สีดำก็จะเป็นเมนแอร์ นะครับมีการ mark ภาษา
กับสีดำนะครับ
ห้าตัวน้ำอุ่น
ส่วนเมนแสงสว่างที่จะจ่ายแต่ละห้องนะครับ
ร้อนอีกสองนะครับ
เราก็จะใช้สีแดง
ส่วนก็
ที เอชดับเบิลยู
เมนแสงสว่างใช้
เบอร์สี่ เหมือนกันนะครับ เป็นสีแดงที่จะจ่ายแต่ละห้องแต่ละโซนแต่ละจุดตามแบบที่กำหนดขึ้นมานั่นแหละครับ
ที เอชดับเบิลยู เบอร์สี่ ส่วนสีขาว ซี เอช
ส่วนสีขาวนะครับ
ที เอชดับเบิลยูเบอร์สี่ก็จะเป็นนิวตันนะครับ
ทีเอชดับเบิลยู เบอร์ สี่ เหมือนกันเราก็จะใช้เป็นนิวตัน
เราก็จะทำการเดิน สอดสายเมนภายในก่อน
สีเขียวเราก็จะใช้เป็นกาวนะครับ
เมื่อสอดสายเมนเสร็จก็จะไปไล่
ครับหลังจากนั้นเรามาทำการดูแบบกันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เขากำหนดขึ้นมาตามแบบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภายในห้อง ภายในตัวบ้านนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดรวมนะครับ
เห็นก็มีตู้คอน sumer อยู่จุดนี้นะครับ
ที่เรากำลังจะทำการสอดสายตัวนี้จะทำการติดตู้คอน sumer
เป็นห้องโถง จะมีดาวไว้ประมาณแปด
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นห้องโถงก็จะมีดาวไลท์ด้วยกันแปดจุดโคมระย้าไฟซ่อนหลุมนะครับ
โคมระย้า ไฟซ่อนหลุม ห้องนอนหนึ่ง
หลังจากนั้นเรามาดูห้องนอนห้องที่หนึ่งกันก่อนนะครับ มีแอร์มีน้ำอุ่นมีดาวไลท์
ก็ห้อง
แล้วก็ห้องนอนที่สอง
ที่สองที่สาม
ที่สาม แล้วก็ห้องฟังเพลง
ก็ห้องฟังเพลงห้องซักอบรีดห้องพระ
ห้องพระ ห้องซักอบรีดห้องครัวนะครับ
ห้อง นะครับ
เมื่อเราทำการเช็คแบบเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการร้อยสายต่อเลยนะครับ
ทีนี้เมื่อเราดูแบบเสร็จแล้ว
ครับเราก็จะเริ่มชุดแรกก่อนนะครับ สีดำก็คือ main แอร์นะครับ ที เอช ดับเบิลยู เบอร์สี่ ทำการสอดลงมาเป็นชุดแรก จุดที่สองก็จะเป็นสีแดงนะครับ เป็น main แสงสว่างภายในห้อง แต่ละโซนแต่ละจุดตามแบบที่กำหนดขึ้นมา ส่วนสีขาวก็จะเป็น neutral เราก็ทำการสอด ลงมาเลยนะครับ ครับเมื่อเราทำการสอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใช้ท่ออ่อนในการดัดสายนิดหนึ่งแล้วก็ใส่บล็อก ในการแยกสาย junction box ขนาดหกคูณหกนะครับ แล้วก็ใส่ connector ในการแยกสายที่จะไปจ่ายแต่ละจุดด้วยนะครับ ครับเมื่อเราทำการแยกสายออกที่จะไปจ่ายแต่ละจุดนะครับ อย่างเช่นสายแอร์สีดำ main แสงสว่างภายในห้องสีแดงนะครับ แต่ละจุดจะต้องมี neutral สีขาวแล้วก็กาวสีเขียวไปด้วยทุกจุดนะครับ เมื่อเราทำการแยกสายตัวนี้ก็เป็นกาวนะครับ สีเขียว เมื่อเราทำการแยกสายออกที่จะไปจ่ายแต่ละจุดแล้วทีนี้เราก็จะมาทำการร้อยท่อนะครับ การร้อยท่อก็จะมีอยู่สองลักษณะหรือว่าสองแบบด้วยกันหนึ่งเราอาจจะเดินท่อจับก้ามปูไปก่อน ถึงค่อยสอดสาย ถ้าเป็นลักษณะงานแบบนี้นะครับ เราจะต้องใช้คนสองคนในการสอดในการดึงสายในการร้อยสายนะครับ แต่ถ้าเราสอดร้อยสายคนเดียวนะครับ เราจะต้องร้อยท่อเข้าไปก่อนถึงค่อยไปจับก้ามปูทีหลังนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการร้อยสายนะครับ สายที่จะจ่ายไปแต่ละจุดนะครับ ทำการสอดสาย เข้าไปเลยนะครับ ครับถ้าลักษณะทำงานแบบนี้ก็จะเป็นการ save ค่าใช้จ่าย save ค่าแรงลงมานะครับ ครับเมื่อเราทำการสอดท่อเข้าไปแล้วที่นี้เราก็จะมาทำการยึดก้ามปูไปตามไปตามคานเหล็กนะครับ โดย ใช้สกรูเกลียวหัวสว่านในการ ยึดนะครับ เมื่อเราทำการยึดก้ามปูเราก็จะยึดท่อจาก junction box ที่เราแยกออกแยกสายออกไปจ่ายแต่ละจุดนะครับ มากับตามคานเหล็ก นะครับ เราก็จะทำการยึดก้ามปูกับเดินสายร้อยสายไฟไปจ่ายให้แต่ละจุดตามแบบที่เขากำหนดขึ้นมานั่นแหละครับ บางทีเราก็อาจจะใช้ท่ออ่อนเสริมในการเดินท่อในการดัดท่อข้ามเสาข้ามคานนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีท่ออ่อนเราก็จำเป็นจะต้องดัดท่อ มันก็จะยากต่อการทำงาน แต่ถ้าเรามีท่ออ่อนเราใช้ท่ออ่อน มันก็จะสะดวกต่อการทำงานนะครับ งานก็จะเร็วขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการใส่บล็อกขนาดสี่คูณสี่ในการแยกสายที่จะไปจ่ายแต่ละจุดอีกเป็นจุดย่อยนะครับ ครับเมื่อเราทำการเดินท่อเสร็จนะครับ แล้วก็ใส่บล็อกขนาดสี่คูณสี่ในการแยกสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ของเราก็จะมาดูในการแยกสายที่จะไปจ่ายนะครับเขียวก็เป็นกาว
เราถอด เสร็จแล้ว เราก็จะมา
แล้วก็จะเป็นเมนแสงสว่าง
ตัวนี้ก็จะ
เมนปลั๊กนะครับ
ปลั๊ก
แล้วก็ขาวเป็นนิวตันนะครับ
นะครับ สองจุดห้า แล้วก็ขาวนิวตัน
เมื่อเราทำการแยก
ตัวนี้ก็จะแยกมา
ชุดที่จะไปจ่ายนะครับเราก็จะสอดลงไปในท่อที่เราทำการฝังนั่นแหละครับเราไปดูอีก
ปลั๊กข้างล่าง ตัวนี้ก็จะ ขาวนะครับ
junction box อีกบล็อกหนึ่งนะครับ ขาวเป็นกาว ก็เป็นเมนแอร์ เมนแสงสว่าง แล้วก็เมนปลั๊ก แล้วก็เขียวเป็นกาวนะครับ
โคมภายนอกสี ดำ
เราเมื่อเราทำการแยกเสร็จนะครับ
ข้างล่าง
ตัวนี้แหละครับ
ตัวโคม
ของเราก็จะทำการสอดลงไปในท่อที่เราทำการฝังไว้กับบล็อก
เราก็ สอด ลงไปข้างล่าง
นะครับ ที่จะจ่ายเข้าไปก็จะมีสวิตช์ไฟมีปลั๊กไฟ
เป็นไฟแสงสว่างภายนอกกับภายใน
นะครับ ก่อนที่จะสอดเราทำการใส่ท่ออ่อนเข้าไปก่อนนะครับ เวลาเราสอดสายเข้าไปในท่อ ท่ออ่อนก็สามารถที่จะใส่เข้าไปในท่อได้เป็นลักษณะของการ เก็บรายละเอียดนะครับกันมดกันแมลงสาบเข้าไปในท่อนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ครับเมื่อเราทำการร้อยสายไฟเข้าไปในท่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเช็คสายไฟว่าตรงตามแบบกำหนดหรือเปล่านะครับ ขาวเป็น neutral แล้วก็เมนแสงสว่างเมนแอร์เขียวกาว แล้วก็เมนภายนอกนะครับ แล้วก็มาเช็คตามบล็อก จุดต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็สวิตช์ไฟภายในภายนอกแล้วก็ปลั๊กนะครับ สามสิบเซน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กทีวีปลั๊กกาวคู่สองชุดด้วยกันนะครับ ส่วนจุดนี้ก็คือสวิตช์ไฟภายในห้อง ส่วนข้างล่างก็จะเป็นปลั๊กขนาด สามสิบ เซนนะครับ เมื่อเราทำการเช็คสายไฟในการร้อยท่อเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องรอช่างปูนมาทำการฉาบผนังให้เสร็จ รองงานฝ้างานสี เมื่องานระบบต่างๆเหล่านี้เสร็จเรียบร้อย เราถึงจะเข้ามาทำการติดตั้งสวิตช์ไฟปลั๊กไฟ พร้อมกับติดตั้งดวงโคมไฟนะครับ แล้วก็เช็คระบบไฟต่างๆ พร้อมที่จะส่งงานให้กับเจ้าของบ้านนะครับ ครับสำหรับงานต่อไปนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นเทคนิคในการติดตั้งอุปกรณ์ไฟภายในบ้านและอาคารนะครับ ว่าบ้านหลังนี้เมื่อเสร็จแล้วงานจะออกมาเป็นอย่างไร ดีไหมสวยไหมผ่านไหมนะครับ จะต้องมาติดตามกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ